สวัสดีครับ ผมจิ๋วไทยมาร์ทพิษณุโลกนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเครื่องปรับอากาศของ Electrolux ในรุ่น อี เอส วี หนึ่งห้า ซี อาร์ บี สี่ นะครับ เราก็มารู้จักสเปคเครื่องของเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับ ในตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู แล้วเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้มีระบบโหมด X-Fan ซึ่งช่วยในเรื่องไล่เชื้อราและกำจัดแบคทีเรียภายในตัวเครื่องนะครับ และส่วนเรื่องโหมด I-Clean ก็จะช่วยในเรื่องของการล้างแอร์คอยเย็นโดยอัตโนมัตินะครับผม แล้วนอกจากนี้สารตัวนี้ในเครื่องมันยังเคลือบสารสีฟ้า ซึ่งเรียกว่า Blue Fin ซึ่งทำให้คอยล์คีบฟินล้มยากและยืนยาวนานโดยอัตโนมัติทำให้การใช้งานยาวนานขึ้นนะครับผม ก็ส่วนเรื่องตัวนี้จะมีการรับประกันคือคอมเพรสเซอร์ สิบ ปี คอยล์เย็น ห้า ปี และอะไหล่ไฟฟ้า สอง ปี ค่าแรงช่างครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า สาม เจ็ด แปด หก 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 ไทยมาร์ทพิษณุโลกครับ หรือเบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม เก้า สอง สี่ ไทยมาร์ทอุตรดิตถ์ครับผม หรือ ไลน์ แอด แอด ไทยมาร์ทหรือ Facebook ไทยมาร์ทครับผม ส่วนรายละเอียดขึ้นให้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ